สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน พบกับวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องวัฏจักรชีวิตของสัตว์ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ พร้อมแล้ว เรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเรียนเรามาดูเรื่องมาตรฐานและตัวชี้วัดว่าเราจะเรียนรู้ เราจะต้องทราบอะไรบ้าง ป หนึ่งจุดหนึ่ง ป สามทับสาม สร้างแบบจำลองที่บรรยายวัฏจักรชีวิตของสัตว์ และเปรียบเทียบวัฏจักรชีวิตของสัตว์บางชนิด ป หนึ่งจุดสอง ป สามทับสี่ ตระหนักถึงคุณค่าของชีวิตสัตว์โดยไม่ทำให้วัฏจักรชีวิตของสัตว์เปลี่ยนแปลง นะคะ เมื่อเราทราบแล้วเราก็จะได้เรียนรู้ให้ตรงกับตัวชี้วัดและจุดประสงค์ ไปต่อกันเลยค่ะ เรามาดูความหมายวัฏจักรชีวิตของสัตว์ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ คือช่วงเวลาของชีวิตสัตว์ตั้งแต่สัตว์ได้รับการผสมพันธุ์ เกิดการปฏิสนธิ เจริญไปเป็นตัวอ่อน และคลอดลูกออกมาหรือออกไข่ หลังจากนั้นก็เจริญเติบโตไปเป็นตัวเต็มวัยเหมือนกับพ่อแม่ จนกระทั่งสามารถสืบพันธุ์ได้ หมุนเวียนเช่นนี้เรื่อยไป เขาจึงเรียกว่าวัฏจักรชีวิตของสัตว์ เอ๊ะ เด็กๆเริ่มสงสัยหรือยังคะว่าวัฏจักรชีวิตของสัตว์จะมีแบบไหนเป็นแบบไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะได้มาเรียนรู้กันต่อค่ะวัฏจักรชีวิตของสัตว์แบ่งออกเป็นสองแบบ หนึ่ง วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ เช่น ไก่ จิ้งจก งู ปลา แมลงบางชนิด เช่น ตั๊กแตน แมลงสาบ สอง วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัว เช่น สุนัข แมว ช้าง ม้า วัว ควาย หนู วาฬ โลมา พะยูน แมวน้ำ ปลาบางชนิด เช่น ปลาเข็ม ปลาหางนกยูง ปลาสอด นักเรียนจะเห็นว่ามีสัตว์มากมายหลายชนิดเลยนะคะ เป็นตัวอย่างนะคะ แต่คุณครูจะเลือกมาเป็นบางส่วนนะคะ แต่ให้นักเรียนจำก่อนตอนนี้ว่าเราจะไปเรียนรู้วัฏจักรชีวิตของสัตว์มีสองแบบ คือวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ และวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวนะคะ มาเรียนรู้ในหัวข้อที่หนึ่งก่อนเลยนะคะ หนึ่ง วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ ก็จะมีวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่มีสามระยะ ได้แก่ ระยะไข่ ระยะตัวอ่อน และระยะตัวเต็มวัย แบ่งเป็นสองกลุ่มดังนี้ สองจุดหนึ่ง กลุ่มที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างในระหว่างการเจริญเติบโต อย่างเช่นไก่นะคะ ที่คุณครูนำมาเป็นตัวอย่าง สองจุดสอง กลุ่มที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างในระหว่างการเจริญเติบโต อย่างตัวอย่างที่นำมาให้ดูก็คือกบนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่มีสามระยะแบ่งเป็นสองกลุ่มนะ คือกลุ่มที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง และกลุ่มที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง ไปเรียนรู้กันต่อเลยค่ะ มาเริ่มที่หัวข้อที่หนึ่งนะคะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่มีสามระยะ กลุ่มแรกก็คือ สองจุดหนึ่ง กลุ่มที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างในระหว่างการเจริญเติบโต เช่น นก ไก่ เป็ด หงส์ ห่าน เต่า กิ้งก่า จิ้งจก ตุ๊กแก จระเข้ งู ปลา แมลงบางชนิด เช่น ตั๊กแตน แมลงสาบ คุณครูจะนำตัวอย่างบางชนิดมาให้ดูนะคะ อย่างในภาพเป็นวัฏจักรชีวิตของไก่ ก็จะเริ่มจากไข่ ที่จะใช้เวลา ยี่สิบเอ็ด วันที่จะฟักออกมากลายเป็นตัวอ่อนหรือลูกเจี๊ยบ จะใช้เวลาประมาณ สาม เดือนนะคะ หลังจากนั้นมันก็จะค่อยๆเจริญเติบโตจนเป็นตัวเต็มวัยใช้เวลา เก้า เดือน ไก่แต่ละสายพันธุ์มีระยะเวลาแต่ละช่วงแตกต่างกัน อันนี้เป็นเพียงตัวอย่างนำมาให้ดูนะคะ ไม่ได้แน่นอนตายตัว ยังอยู่ที่หัวข้อเดิมอยู่นะคะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ เป็นวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่มีสามระยะ ก็คือกลุ่มที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างในระหว่างการเจริญเติบโต ตัวอย่างนะคะ ก็คือวัฏจักรชีวิตของปลาทู อันนี้ทุกคนคุ้นเคยกันดีนะคะ โดยเฉพาะนักเรียนนะคะ หลายคนชอบรับประทานปลาทูกันนะคะ มาดูวัฏจักรชีวิตกันนะคะ ปลาทูจะเริ่มนะคะ วางไข่นะคะ หลังจากนั้นก็เจริญเติบโตใช้เวลา สิบ วันเป็นลูกปลาทู หลังจากนั้นจะใช้เวลา หกถึงเจ็ด เดือน ถึงจะเจริญเป็นปลาทูตัวเต็มวัยที่เราสามารถนำมารับประทานได้ และปลาทูจะใช้เวลาประมาณ สาม ปี ถึงจะสามารถวางไข่ได้ อันนี้เราจะต้องอนุรักษ์ไว้นะคะ เพื่อจะได้มีรับประทานนะคะ ก็คือถ้าเป็นชาวประมงเป็นยังไงคะ จะต้องไม่ไปจับปลาในฤดูวางไข่นะคะ ยังอยู่ที่วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ ตัวอย่างต่อมาคือวัฏจักรชีวิตของเต่าทะเล เต่าทะเลจะขึ้นมาวางไข่ตามชายหาดนะคะ เวลาตอนกลางคืนที่มันเงียบสงบ เต่าก็จะวางไข่โดยฝังไข่ไว้ในทราย รอจนกระทั่ง เจ็ดถึงสิบสอง สัปดาห์ ไข่ก็จะฟักออกมาเป็นลูกเต่า จะใช้เวลาประมาณ สี่สิบ วันนะคะ ถึงจะเป็นลูกเต่าที่ไม่มีหางนะคะ หางจะหดสั้นลง หลังจากนั้นลูกเต่าจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ปี ถึงจะเป็นเต่าทะเลตัวเต็มวัยนะคะ และพร้อมจะวางไข่อีกครั้งหนึ่ง เต่าแต่ละสายพันธุ์มีระยะเวลาแต่ละช่วงแตกต่างกันในการวางไข่และระยะเวลาช่วงเวลาในการเจริญเติบโตนะคะวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ตัวอย่างต่อมาคือ วัฏจักรชีวิตของแมลงปอ เริ่มจากไข่ใช้เวลา สามถึงเจ็ด วันจะกลายเป็นตัวอ่อน หลังจากนั้นจะใช้เวลา หนึ่ง ปี จะกลายเป็นตัวเต็มวัย และแมลงปอใช้เวลา สามสิบถึงสี่สิบห้า วันถึงพร้อมจะวางไข่อีกครั้งหนึ่ง แมลงปอตัวเต็มวัยจะมีประโยชน์ช่วยในการกำจัดแมลงศัตรูพืชนะคะ ก็คือไปกินพวกไข่แมลงต่างๆของต้นพืช ถ้าเราปลูกพืชไว้ที่เราไม่ต้องการให้แมลงมานะคะ เราก็มีแมลงปอมาช่วยในการกินไข่แมลงเหล่านั้น ส่วนตัวอ่อนของแมลงปอนะคะ ก็จะเป็นอาหารของปลาและสัตว์อื่นๆ รวมทั้งคนเรานะคะ มนุษย์ก็จะมีการนำตัวอ่อนมาทำเป็นอาหารด้วย วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ ตัวอย่างต่อมาคือวัฏจักรชีวิตของแมลงสาบ เด็กๆหลายคนนะคะ คงไม่ชอบแน่ๆเลยนะคะ แต่เราต้องเรียนรู้ไว้นะคะ เริ่มจากแมลงสาบจะวางไข่ไว้ ใช้เวลา หกถึงเจ็ด สัปดาห์ จากนั้นจะกลายเป็นตัวอ่อนนะคะ และหลังจากนั้นใช้เวลา เก้าถึงสิบสาม สัปดาห์ ก็จะเจริญเติบโตเป็นตัวเต็มวัยมีปีกที่สมบูรณ์ นะคะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่มีสามระยะ แต่กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างในระหว่างการเจริญเติบโต จะไม่เหมือนกลุ่มที่ผ่านมานะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างแต่ยังคง มีสามระยะ เช่น กบ เขียด อึ่งอ่าง คางคก ป่าด จิ้งจกน้ำ ตัวอย่างในภาพนะคะก็คือกบนะคะ วัฏจักรชีวิตของกบก็เริ่มจาก ไข่ จะใช้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์ก็จะเป็นตัวอ่อน ระยะที่หนึ่งที่เราเรียกว่าลูกออส หลังจากนั้นจะใช้เวลา เจ็ดถึงสิบ สัปดาห์นะคะ จะเป็นตัวอ่อนระยะที่สอง ขาหลังจะเริ่มงอกออกมาก่อน ก่อนขาหน้านะคะ ใช้เวลาต่อมา สิบถึงสิบสอง สัปดาห์ ก็จะเป็นตัวอ่อนระยะที่สาม ขาหน้าเริ่มงอก หลังจากนั้นใช้เวลาหนึ่งปีขึ้นไป ก็จะกลายเป็นตัวเต็มวัยที่พร้อมที่จะวางไข่ได้อีกครั้งหนึ่ง ช่วงชีวิตกบใช้เวลาหนึ่งปีเลยนะคะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ หนึ่งจุดสอง วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่มีสี่ระยะ จะยังออกเป็นไข่แต่มีสี่ระยะแตกต่างจาก สามระยะนะคะ มาดูว่าแตกต่างตรงไหนนะ ก็คือได้แก่ระยะไข่ ระยะตัวอ่อน ระยะดักแด้ และระยะตัวเต็มวัย ครูอ่านมาถึงบรรทัดนี้ ระยะไหนคะที่เพิ่มเข้ามา ใช่ค่ะ ระยะดักแด้นะคะ จึงมีสี่ระยะ ตัวอย่างเช่น ผีเสื้อ แมลงวัน แมลงหวี่ ยุง ด้วงกว่าง และหิ่งห้อย ตัวอย่างที่ครูนำมาให้ดูก็คือวัฏจักรชีวิตของผีเสื้อ จะเริ่มจากไข่ เมื่อผีเสื้อวางไข่ใช้เวลา เจ็ด วัน ก็จะกลายเป็นหนอน ใช้เวลาอยู่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ วันก็จะเป็นดักแด้ จากดักแด้จะใช้เวลา ยี่สิบ วันเป็นตัวเต็มวัย ตัวเต็มวัยจะใช้เวลาประมาณ สิบถึงยี่สิบ วันถึงจะวางไข่ได้อีกครั้งหนึ่ง วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ยังอยู่ในหัวข้อ หนึ่งจุดสอง คือวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่มีสี่ระยะ ตัวอย่างคือวัฏจักรชีวิตของยุง อันนี้เด็กๆหลายๆคนก็ไม่ชอบนะคะ ทุกคนเลยล่ะไม่ชอบนะคะ เพราะมันอาจจะนำมาซึ่งโรคต่างๆ อย่างเช่นโรคไข้เลือดออกนะคะ มาดูชีวิตวัฏจักรของยุงเป็นอย่างไรนะคะ เริ่มจากไข่นะคะ จะวางไข่ในน้ำใช้เวลา เจ็ด วัน หลังจากนั้นจะกลายเป็นลูกน้ำใช้เวลา สิบถึงยี่สิบ วัน ต่อจากนั้นจะกลายเป็นตัวโม่งใช้เวลา ยี่สิบ วัน ต่อจากตัวโม่งใช้เวลา สิบถึงยี่สิบ วันก็จะกลายเป็นตัวเต็มวัย เด็กๆลองคิดดูสิคะ ถ้าเราจะกำจัดวัฏวงจรชีวิตของยุง เราจะกำจัดตอนไหนคะ ใช่แล้วค่ะ ตอนที่เป็นลูกน้ำนะคะ เราก็จะกำจัดตอนนั้นนะคะ อาจจะใส่ทรายอะเบตลงไปในน้ำที่นิ่ง หรือเลี้ยงปลานะคะ เลี้ยงปลาหางนกยูงไว้ให้กินอะไรคะ กินลูกน้ำนะคะ ยังอยู่หัวข้อที่สอง วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัว ก็คือวัฏจักรชีวิตของมนุษย์เรานี่เอง มนุษย์เรามีวัฏจักรชีวิตสองระยะคือระยะตัวอ่อนและระยะตัวเต็มวัย จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะตั้งแต่แรกเกิดจนเป็นตัวเต็มวัย อย่างมนุษย์ในวัยแรกเกิดก็จะเป็นทารกเพียงแต่มีขนาดเล็ก และหลังจากนั้นเราก็เจริญเติบโตจนกลายเป็นมนุษย์ตัวเต็มวัยเป็นผู้ใหญ่นะคะ เมื่อเรียนแล้วเรามาดูประโยชน์วัฏจักรชีวิตของสัตว์ มนุษย์เรานำวัฏจักรชีวิตของสัตว์มาใช้ประโยชน์ดังนี้ ด้านการเกษตร วัฏจักรของผีเสื้อไหมมาใช้ผลิตผ้าไหมสร้างรายได้ กำจัดศัตรูพืช อย่างเช่นที่เรียนมาแมลงปอใช่ไหมคะ เราก็ถ้ามันมีจำนวนมากก็จะช่วยกินไข่แมลงที่เป็นศัตรูพืช ใช้แรงงาน ใช้พาหนะ ด้านอุตสาหกรรม เพิ่มผลผลิตทางด้านอาหารเพื่อให้เพียงพอต่อคนเราในการบริโภค ด้านการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม การกำจัดลูกน้ำยุงลาย เราเรียนมาแล้วใช่ไหมคะ เราจะไปกำจัด ในเรื่องของลูกน้ำนะคะ เพื่อไม่ให้มัน เกิดกลายเป็นยุง แล้วมาเป็นไงคะนำพาหะโรคมาสู่เรา เช่นไข้เลือดออก การอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ เช่นไม่จับสัตว์น้ำในฤดูวางไข่ เพราะมันจะไป เป็นไงคะ จะทำให้การวางไข่ของสัตว์น้อยลงนะคะ และเราก็จะไม่เพียงพอต่อการบริโภค หรือไม่ก็จะทำให้สัตว์เหล่านั้นลดน้อยลงหรือสูญพันธุ์ได้ สรุปเรื่องที่เราเรียนมา วัฏจักรชีวิตของสัตว์แบ่งออกเป็นกี่แบบ วัฏจักรชีวิตของสัตว์แบ่งออกเป็นสองแบบคือ หนึ่ง วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ ก็จะมีวัฏจักรชีวิตที่มีสามระยะ และวัฏจักรชีวิตที่มีสี่ระยะ ในส่วนของวัฏจักรข้อสองนะคะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัว จะมีเพียงวัฏจักรชีวิตที่มีสองระยะเท่านั้น เรียนมาถึงตรงนี้แล้ว เด็กๆพอจะเข้าใจกันบ้างไหมคะ เดี๋ยวเราลองไปทดสอบดูนะคะ ว่าเราเข้าใจมากน้อยเพียงไหน มาเริ่มนะคะที่จะทบทวนความรู้ดูนะคะ โดยการตอบคำถามต่อไปนี้ หนึ่ง จากภาพคือวัฏจักรชีวิตของแมลงวันมีกี่ระยะแต่ละระยะเรียกว่าอะไร ดูในภาพและดูช้อยตามนะคะกอไก่มีสองระยะคือไข่ตัวอ่อนและตัวเต็มวัย ขอไข่มีสี่ระยะคือไข่ตัวอ่อนระยะที่หนึ่ง ตัวอ่อนระยะที่สอง และตัวเต็มวัย คอควายมีสี่ระยะคือไข่ตัวหนอนดักแด้และตัวเต็มวัย นักเรียนลองตอบดูดูสิคะ ข้อไหนคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ข้อคอควาย มีใครถูกบ้างเอ่ยนะคะ คือแมลงวันนะคะ จะมีวัฏจักรชีวิตสี่ระยะคือไข่ หนอน ดักแด้ และตัวเต็มวัยนะคะ คือแมลงวัน ไปข้อต่อไป ให้นักเรียนดูภาพนะคะ เป็นภาพอะไรคะ จระเข้นะคะ จากภาพจระเข้มีวัฏจักรชีวิตกี่ระยะ แต่ละระยะเรียกว่าอะไร กอไก่มีสองระยะคือไข่และตัวเต็มวัย ขอไข่มีสามระยะคือไข่ตัวอ่อนและตัวเต็มวัย คอควายมีสี่ระยะคือไข่ ตัวอ่อนระยะที่หนึ่ง ตัวอ่อนระยะที่สอง และตัวเต็มวัย ทายดูสิคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ถูกไหมเอ่ย ขอไข่นะคะ มีสามระยะคือไข่ตัวอ่อนและตัวเต็มวัยนะคะ เริ่มจากมีไข่ หลังจากนั้นก็จะกลายเป็นอะไรคะ ตัวอ่อน และก็จะกลายเป็นตัวเต็มวัยค่ะ ไปข้อต่อไปเลยนะคะ ให้นักเรียนดูแผนภาพและตอบคำถามต่อไปนี้ ในข้อที่สาม สัตว์ในข้อใดไม่มีวัฏจักรชีวิตดังแผนภาพ ก็คือมีตัวอ่อนและเป็นตัวเต็มวัยนะคะ ข้อไหนไม่มีอย่างในภาพ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ข้อไหนคะ ตอบถูกกันไหมเอ่ย กอไก่ค่ะ กอไก่นะคะ มีวัฏจักรชีวิตกี่ระยะคะ สามระยะคือ ไข่ ลูกเจี๊ยบ ตัวอ่อน แล้วก็ตัวเต็มวัยนะคะ ส่วนขอไข่และคอควายเป็นวัฏจักรชีวิตมีเพียงสองระยะเท่านั้น มาที่ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ให้นักเรียนดูแผนภาพและตอบคำถามต่อไปนี้ การเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะการกินอาหารและแหล่งที่อยู่ ขนาดเจริญเติบโตของกบและปลาทู ในวัฏจักรชีวิตต่างกันอย่างไร ดูวัฏจักรชีวิตของกบและปลาทูต่างกันอย่างไรคะ ที่เรียนมาแล้ว ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง วัฏจักรชีวิตของกบมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง เพราะฉะนั้นปลาทูเป็นไงคะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างนะคะ หมดคำถามแล้วนะคะ ข้อสุดท้ายแล้ว ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจฝากไปทบทวนด้วยนะคะ คุณครูจะขอมอบหมายงานนะคะ ข้อที่หนึ่ง ให้นักเรียนวาดภาพวัฏจักรชีวิตของสัตว์แต่ละระยะลงในสมุด ข้อสอง ให้นักเรียนทำใบงานวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ครูแจกให้ โดยศึกษาจากใบความรู้และคลิปวิดีโอที่ครูสอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบบทเรียนเพียงเท่านี้และพบกันใหม่ในบทเรียนหน้า สวัสดีค่ะ